นี่ไง IceSeed บอกแล้วไงว่าให้ภารกิจมันขึ้นมาก่อนนะแล้วค่อยปิดเกมเว้ยถ้ามันจะไม่ save นั่นไง มันมาอีกแล้ว สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeedGamer นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Aliens Colonial Marines นะครับผมวู้ฮู้นะฮะตอนนี้อยู่ใน part ที่ 13 นะครับ 13 ป่ะ ใช่ 13 นะฮะก็หลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้ทำการสู้กับน้องอะไรนะผมเรียกว่านั่นนะช้างตกมันแล้ว alien tank นะครับช้างตกมันนะครับแล้วก็ชนะไปแต่ผมก็ต้องมา ผมลืมไปว่ามัน เขาเรียกว่าไงอ่ะมันต้องมีภารกิจใหม่ขึ้นมาก่อนมันถึงจะ save ให้นะฮะ ซึ่งตอนนั้นภารกิจใหม่ยังไม่ขึ้นใช่ไหมล่ะผมออกก่อนแล้วแม่งต้องมาเริ่มใหม่อ่ะ <laughs> โคตรสวย นะแต่ว่าพอรู้วิธีการฆ่ามันก็ง่ายๆนะฮะ สบายๆครับผม โอเค ก็ต้องขอโทษก่อนนะครับที่ part ที่แล้วไม่ทำตามเงื่อน ไม่ได้ทำตามคอมเมนต์ part ที่แล้วนะครับ ก็เพราะว่าผม ก็เนี่ย ตามเนี่ยฮะผมได้ทำการ ถ่ายต่อมาเลยนะฮะก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> นะทำใจลูกนะครับผม มีคนบอกว่าให้ติด ติดอะไรนะ ติดระเบิดอย่างไรเปลี่ยนเป็นระเบิดอะเปลี่ยนเป็นมันเปลี่ยนไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเปลี่ยนเป็นเอาระเบิดเปลี่ยนปืนพกอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นะฮะเสียใจด้วย มีการเปลี่ยนเป็นที่เก็บเสียงนะเอาไว้ stealth นะอาจจะไม่ได้ stealth นะเพราะว่ามันเหมือนจะเป็น
Sulaco Actual got just a minute to prep for flight here.
ด่านสุดท้าย แล้ว นะฮะ
I need someone to disconnect the fuel line.
I got you, Raider.
รู้สึกว่าเราต้องทำการ ขึ้นยานนะครับผมไปแล้ว แต่เหมือนยานจะมันยังขึ้นไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยเราอยากขึ้นยานนะ นั่นไง ไม่ได้ทำอะไรไม่รู้อ่ะ อุ้ยโอ้โอ้คุ้มกันก่อนฮะคุ้มกันก่อน ตรงนี้ต้องรอเวลานะครับให้เบลล่ามันทำการ ไอ้ด้านก่อน อ่ะโอเค ฮิตนะฮะ ฮิก ไอตัวที่มันมีรอยแผลตรงหน้านะมันกลับมาละมาช่วยเรา โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนมีใครโทรมาหรือเปล่า เหมือนจะมีใครโทรมาคนหนึ่งนะ ของผมนะโทรศัพท์ผมนี่แหละไม่มีนะครับโอเค ไปไหนลูก ให้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะฮะ อ๋อ เหมือนการเอาเชื้อเพลิงออกเหรอ มันเป็นเครื่องเติมน้ำมันวะ หรือไม่ก็เครื่องยึดยานะครับ แอนิเมชันดาวมากเอ้ยระวัง หำเป็ด มาแล้ว อาจจะเป็น part สุดท้ายก็ได้นะครับผมสังหรณ์ใจอย่างนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า part สุดท้ายจริงไหม เร็วๆรีบเร็วเอเลี่ยนมาเต็มหลังเลยบักหำเนี่ย เร็ว ว้าว
Few more seconds, Jack.
โอ้โหต่อแถวกินโต๊ะจีนหรือไงเออ โอเคโอ้โหคิดมึงโคตรซวย ซวยในหนังแล้วมาซวยนี้ต่ออีกเหรอเนี่ยอีกเหรอเนี่ย ตัวนี้แตกแล้ว โอเค เออ เออ เออเออโอ้โอ้ เออ โอเคเหลืออีกจุดหนึ่งครับ ผมกำลังไป เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ต้อง ระวัง มันเป็นโอ้โห
All systems checked. Cover your ears.
คราวที่แล้วเราอุ้ยเอาละวะเอาวะ เราต้องทำลายพวกนี้ให้หมดก่อนนะครับยิงไม่ให้หมด ก็ยิงหน่อย ถูกต้องนั่นแหละถูกต้องคราวที่แล้วเราไปช่วยกลุ่มทหาร2กลุ่มนะครับที่ไป นัดพบไปที่เขาเรียกว่านะที่เก่าของเราอ่ะที่เราไปช่วยคราวที่แล้วอ่ะแม่งตายหามหมดเลย <laughs> ไปช่วยเพื่ออะไรวะนะฮะสุดท้ายก็ต้องมาหัวซุกหัวซุนมาที่นี่ แต่มันเป็นทางผ่านพอดี ก็โอเค เอกระวัง เป็นไรเนี่ยมึงอะบั๊กเหรอบั๊กใช่ไหม โอเคเครื่องบินช่วยเรา ถ้าเราไม่จัดการพวกมันก่อนนะครับมันจะมาเกาะเครื่องบินแล้วก็บึ้มได้นะเหมือนในหนังแล้วก็ที่ เวลแลนด์มันโดนนะครับ โอเค ยิง อุ้ยมาเยอะมาเยอะ
Sulaco Actual, this is Raider 6-5. My grid reads clear and I have no visual on any remaining hostiles. Permission to come in for landing and showcase a plethora of sick dance moves, over.
โอเค อะไรมันล่วงมา มันตอนนี้มันขอให้โซลาโค ใครนะ ขอมันจะ landing อ่ะ
Looks like you'll fit right in, you insubordinate son of a bitch.
โอ
You didn't specify which direction to drive the APC,
้ ไม่ได้แปลเหมือนเดิมครับยาวๆ <laughs> แปลไม่
sir.
ถูก
So, how are you alive, if you don't mind too much my asking? What happened on Fury 161?
เกิดอะไรที่กับ
Guess we're skipping the softball questions.
อะไรอ่ะ 161
We left LV-426 and sent out a distress call.
อะไร อันนี้ก็เล่าเหมือน เหตุการณ์ภาค2น่าจะใช่ นะฮะ
Call you all responded to. Near Fury, the ship went into alert, and I was pulled out of cryo as the ranking and only Marine. The ship was on alert because Michael Weyland's PMCs illegally boarded the ship.
The four cryopods ejected safely, but I obviously wasn't in mine.
คือ ก็เล่าว่าเหมือนเขาหลุดออกมาจาก
So, whose body was in your cryotube?
อะไร
That's a longer story.
อะไรสักอย่างเลยแหละ
I care about one thing, taking these guys down.
<laughs> ดูภาค 2แล้วกันน่าจะเล่า ฉากนั้นแหละ
That's all I got left, guys.
Let's get to it.
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มัน
Floor is yours, sir.
ไม่ได้ผ่านมา2 ชั่วโมง เว้ย
We're all Colonial Marines here.
เดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวผม เล่าให้ฟัง
I wake up in the morning thanking baby Jesus for every day I'm in the Corps.
นะฮะผมไป แปล part ที่แล้วมาแล้ว
So I'm gonna be good goddamned if I let Weyland Yutani take that away from me. Now, we don't have an FTL ship to get all of us back off planet. But they do. How long we got before the last boat comes?
รีบขึ้นเถอะเพื่อนจริงๆ นะ
Comes in tonight. They're packing up for good. We take this ship or we don't leave. It's the only chance we're gonna get.
I have 63 active United States Colonial Marines, and we're gonna take that facility. And then we're gonna take that ship. And we're gonna get everything we can to take this company and Michael Weyland down for all the shit they've put us through and taken from us. Hoorah to ashes, O'Neill.
Hoorah, Captain.
For the Marines we lost, guys!
เหมือนจะไปทำลาย เวแลนนะใช่ปะประมาณนั้นแหละมันพูดปลุกใจอะนะแต่ตอนนี้มันหนีออกจากดาวน่าจะได้แล้วแต่ว่า เหตุการณ์นี้นะฮะมันต่อประมาณ3 เดือนนะครับผมหลังจากเหตุการณ์ภาค2นะครับที่ผมไปแปลมา เพราะว่าไอ้พวก เวแลนอ่ะมันจับ ฮิตไปนะฮิตไอ้คนที่เราช่วยมาเนี่ยมันจับเขาไปนะครับแล้วก็ เหมือนรีดข้อมูลนะแต่ว่าฮิตก็บอกว่ามันก็ อยู่ได้มันก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะเพราะมันก็ไม่รู้อะไร <laughs> นะครับผมก็เลยยังอยู่นะครับเราก็มาช่วยได้แล้ว แต่ตอนนี้เราน่าจะขึ้นไปที่โซลาโคมันระเบิดไปยังวะ ผมไม่แน่ใจนะอาจจะไปอยู่ยานเวแลนก็ได้นะฮะ เอาแล้วตอนนี้ โอ้โห PNC มาเต็มเลย P อะไรนะ P A A P
This is Raider 6-5.
A P C
Once in the facility, I will supply geographical intel to all ground forces. Eyes up and identify all ground or air targets.
Roger that, Raider. We move in quick and put down targets as fast as you can pull.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นะ
Understood, Winter. Good hunting and save some for me.
เฮ้ยพวกเราเลย
6-5 out.
อันนี้เลด
This is Sulaco Actual.
พวกเราหมดเลย ครับ
All ground units prepare for deployment. Here we go.
เฮ้ยเย็ดเข้ มันเอาพวกเรามาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย มันเหมือนมันจะบุกไปที่เวแลนเพื่อไปกำจัดทุกคนนะครับ แล้ว4 คน <laughs> มาตั้งเยอะเลยครับเนี่ยโอ้ shit ตอนนี้อยู่ในสงครามนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องบุกไปที่เวแลนเพื่อจะกำจัดพวกเวแลนให้หมดนะฮะ มันที่มันพูดเอาไว้ มันไปรวมคนมาจากไหนวะ โซลาโคเหรอ โซลาโคมันระเบิดไปแล้วใช่ไหม ที่หาย โอเค อ๋อนั่นพวกเราผมก็ยิงแม่งไม่ตายสักที โอเคโอเคไปไป
There's another boat in the air. Looks like it's carrying the Queen, over.
Understood, Winter. Moving to intercept.
โอเค
They have anti-air cannons all over.
ว้าว
Be advised, Marines, that bitch is the only thing keeping them on the planet right now.
วันนี้จะมากวาดล้างไอ้พวกเวแลนกันไอ้งั่งเอ้ยว้าวมันแน่พี่น้องมันเอาอะไรไปวะน่ะอะไรอะ มาดูครับว่าเขาทำอะไรกัน
Actual, are you seeing this? They're burning all the evidence.
เอ้ย
I see it, Winter.
FTL อยู่ข้างใน
Get to the Queen.
โอเค อุ้ยเจ็บเอาต้องปิดเหรอ <laughs> ยังเจ็บ แล้วมันก็ไม่บอกด้วย อำเป็ดเอ้ยเองก็ไม่ปิดให้เนาะ โอเค แจมออกครับเอาแจมออก ยังไม่ใช่ part สุดท้ายแน่ๆยาวๆศึกนี้ ขอเลือดก่อนเลยตอนนี้
Has anyone seen where they took the Queen?
โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อปืนไฟ ปืนไฟแบบเปล่าๆเลยฮะ โอ้สุดยอดว่ะ เอาเรื่องแล้วฮะ โอ้ข้างในแม่งเอเลี่ยนแม่งเข้ามาทำรังเรียบร้อยแล้วอะ เตรียมตัวเลยฮะ <laughs> IceSeed เองเตรียมตัวตายได้เบย แต่อย่างน้อยแล้วก็มีเกาะนะฮะมีเลือดปะเหมือนเราจะเสียเลือดไปเมื่อกี้แบบงงๆ
Should we at least cut him out?
เอาแม่ง
They could come this structure so quickly.
น่าเศร้าเหลือเกิน
They're already dead. It's everywhere. We need to get them out.
No, he's right. They're already dead.
ทุกคนตายไปแล้วนะฮะโอ้ดูดิแม่งเจาะเข้าไปในไอเอเลี่ยนพวกนี้แม่งฉลาดอยู่อะมันเพื่อมันจะเข้า host ให้ได้มันต้องทำทุกอย่างแบบ ไม่รู้ดิมัน ปาดเนื้อตัวเองให้แบบน้ำกรดละลายอะไรพวกนี้ฮะมันก็แบบไปดูภาคสี่ได้แม่งโคตรโคตรโหด
O'Neill.
มาแล้ว
We did this.
อุ้ย
This was us.
ทำไมมันเละอย่างนี้วะ
If you find that guilt keeps you up at night,
Oh my god.
remember when we watched the Sephora explode.
These were scientists.
โอเค
They didn't have anything to do with it.
มันก็แก๊บเลยอะ
Will you two shut the hell up?
พลิกนะครับพลิก มีผมเห็นเอเลี่ยนอยู่ฝั่งนู้นตัวหนึ่งนะครับที่เดิน โอ้ฆ่ามัน โอเค ผมใช้ปืนไฟยิงแม่งหมดอะ เฮ้ยเลือดว้าว
Tracker is getting lit up here. You better get ready for this shit.
เป็นไรนายเป็นไร ไม่โดนก่อหน้าทำไมเหลืออย่างนั้นวะ เราต้องจัดการไขหมดนะครับ อุ้ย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 มาจากไหนไม่รู้มาจากไหนไม่รู้เอ้ย เออ เรียบร้อยโอเค ผมว่าต้องมันจะทำลายยานนี้แน่เลยว่ะ ไอ้พวกนี้แม่งยิ่งเถื่อนๆอยู่ มันจะระเบิด อุ้ยปืนแรง ปืน อ๋อปืนนี้มัน จำกัดอยู่นะครับ เอาแม่ง มันจะระเบิดหรือเปล่าวะมันไม่ระเบิดนะครับต้องไม่ไอตัวที่มันติดไอ้นั่นนะมันจะระเบิดได้ เอ้ยอันนั้นมันภาคไอ้นั่นนี่หว่า ภาคอะไรวะไอ้ ประทับพีเดเตอร์มาไอ้นั่นมันติดไฟแม่งจะระเบิดไว้ ที่ <laughs> นั่นเถื่อนจริงว่าเถื่อนเลย นะไอ้ภาคนี้คงไม่เป็นไร เผาแม่งให้หมดครับผมเจอแล้วผมเผาหมด เราจะเป็นนักเผาในตำนานนะ อุ้ย โอ้โหมามันมา อุ้ยตรงนี้มันติดไฟได้ง่ายมากอ่ะ โอเคง่ายนะฮะเป็นเรื่องที่ง่าย เพื่อนถ้านายอยากตายก็บอกเราได้ เผาไหม พี่พาย กูพกไม้กูไม่พกไม้ พกแถมพกแถมพกแถม L L come on เนี่ย โอเค ผมว่าต้องขึ้นไปวางระเบิดได้เลยวะหรือไปเอาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อย่างน้อยก็ได้เหรียญ ขอเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยโย โอ้เอ้ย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 
Find the breaker.
อะไร ได้มันให้เรา กดไอ้เจ้านี่เพื่อขึ้นลิฟต์แน่ๆเลย ง่ายเนาะ กดแรกดึงผิดแล้วลูกดึงผิด พิธีพิถันในการแจมออกมากเลยฮะ เรียบร้อย เปิดพลังงานครับเพื่อทำการเปิดลิฟต์อีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปที่อะไร อะไรวะ FT อะไรสักอย่างเมื่อกี้ที่มันบอก มันเลย
The hell is this place?
Are you never in here?
ยังไงต่อแล้วเนี่ย
Do they come from here?
Shit. Your guess is as good as mine, man.
Let's move.
ไปกันดีกว่า ไม่รู้มันแปลมันพูดว่าอะไรบ้างนะครับแต่ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะถ้าผมแปลนี่เละแน่ๆนะฮะ ไอ้ตรงนู้นน่าจะทำรังหมดเลยนะพวกเอเลี่ยนเนี่ย โอเค อู
This is Raider 6-5 with visual on the Queen.
้
We are moving to engage.
ได้ มันเนี่ย
Mayday, mayday, we are taking a shitload of fire from those AA guns.
เดี๋ยวโดนอะไร
We cannot move on the Queen. Repeat, we cannot move on the Queen.
ออน
Somebody take out those guns!
เฮ้ย
We need ground support now!
เดี๋ยวก่อนไอ้สแกนนั้น มัน
Experiencing heavy Xeno activity in the facility. En route as fast as we can.
เดี๋ยว
Winter out.
มันพูดถึงนางมายาใช่ปะ เล่นแม่งก่อนครับ อ้าวอ้าว what the fuck อ้าว no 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 please no oh shit โอเค มันบอกมีนางพญาด้วยเหรอ ใช่ปะที่มันพูดเมื่อกี้ เลสอะ เฮ้ยที่นี่มันที่ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่วะมันเลยโอ้ยโอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันเอ้ยไอ้งั่ง เลยรู้อ้าว ตายเลย เรียบร้อยครับมันทำการ
There's one on the gun! That's a gun? I don't know!
What the gun กูไม่รู้ การไหนการอะไรวะการอะไรคือไงงงเดี๋ยวก่อน เฟกจอเก เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอเอ็งอีกแล้วเหรอผมจะรู้ ออกไปเอ อุ้ยเอ้โหไอตัวเล็กมาตัวใหญ่ก็มาเอ้ย ยิงแม่ง
Not enjoy that.
shit โอเคทุกคนไปดีกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ยิงแม่งเลย ผมไม่เปลืองกระสุนเลยทั้งนั้นนะตอนเนี้ย ผมเล่นแม่งหมดอ่ะเก็บด้วยเลือด เราจะไม่สนใจทั้งนั้นนะไอ้แม่งทำรังเร็วมากเลย ลีลาเนาะตายเลยอุ้ยโอ้โหมันว่าอันนี้ไม่ลีลาอันนี้มาเร็วเฮ้ย อ้าวตายเหรอตายแล้วเหรอ มันไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอเค มันแอบครับโอ้ยอีนี่ฉลาดมาก มันเหมือนเป็นตัวที่มีสมองโอ้ยสมองเยอะสมองเยอะสมองเยอะ เอส โอเค ไปต่อครับ ตอนนี้ไม่รู้มันบอกให้ทำอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ที่แน่ๆเราต้องไปช่วยเลสก่อนเพราะเลสบอกว่ามีนางพญาอยู่ด้วยอะ มันนางพญามันเดินมาออกมาแล้วเหรอ ไอ้นี้นะไปดูหนังโพมิธีอุสนะครับ เป็นเครื่องสแกนยานนะครับผม สแกนแผนที่โดยอัตโนมัติมันจะวิ่งไปตาม เส้นทางแล้วก็จะสแกนเป็นแผนที่เป็น3มิติให้นะฮะซึ่งแม่งล้ำมากๆเลย เฟี้ยวฟ้าว มันต้องงี้สิ ฆ่าเชื้อ บรรยากาศเปลี่ยน จะมีอะไรอยู่ข้างหน้าแล้วมาดูกันมีภาพกระตุกเล็กน้อย เฮ้ยปืน อ๋อนี่ไงมันให้ทำลายปืน
6-8. Aft engine is janked, but I think I'm okay to stay in the air.
ก่อนนะ
Ruiz, break off if you're hit. No heroics.
Understood, 6-5. I think we're good to stay in the fight a little longer. We need those AA guns down now or we're all dead! Actual, we got visual on the
เอ อ
Captain, we'll take care of the guns! Let's move!
ได้ ตอนนี้มันให้ทุกคนทำลาย โจมตีปืนอากาศยานนะครับซึ่งมันขัดขวางเลส อยู่ นะฮะยิง เกมนี้เป็นเกมทหารโดยแท้จริงเลยว่ะ มันไม่ใช่เกมเอเลี่ยนธรรมดาแล้วว่ะเกมทหารเลย <laughs> ผมก็ชอบนะผมว่ามัน work ดีอะ แต่ภาพมันไม่กากนะถ้ามันทำระบบดีกว่านี้นะผมว่าเป็นเกมที่แบบสุดยอดมากๆแน่ๆเลยฮะ ไม่น่ารีบออกมาวางขายน่าจะทำให้เสร็จก่อนเนาะ แหมเยี่ยมจริง โอเค แม่งมาแกเต็มเลย โอ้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  ตายไปดิ มันมาอีกแล้วทุกคนระวัง ผมต้องทำลายนั่นก่อน คุณก็ ทำลายปืนทำลายไงอะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรวะ ทางนู้นแน่ๆเลยครับ น่าจะต้องไปตัดพลังงานหรืออะไรบางอย่างเดี๋ยวไปดีกว่าโอ้ยรถ จริงป่ะขอขับได้ปะล่ะ เฮ้ยบอมว่าบึ้มอ่ะบึ้มปิ๊บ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  go fuck go โอ้ yeah
Raider 6-5, we have cleared the sky over our location.
ตอนนี้
Guns down.
ท้องฟ้าเคลียร์แล้วมาได้
Roger that, Winter. Nice work.
เลย
They're moving on the Queen. There are two more guns that are giving us trouble.
ตอนนี้ก็ไปหานางพญา
Stay
Affirmative, 6-5, we are moving on the second gun.
what ควีนนี่มันนางพญาใช่ไหม อุ้ย เอกัน มันมีอยู่2กระบอกครับ ตอนนี้เราจัดการไป1แล้ว
Oh, shit, I'm empty, cover me!
ต้องจัดการอีกอันหนึ่ง โอเคไปทุกคน ขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีของ สายเปย์ต้องมาแล้ว พี่ไอ้สายของมาแล้ว นะไม่มีใช่ไหม มีของบอกอู้ยของดีทั้งนั้น เนี่ยเราต้องหาของบ้างอะไรบ้างเพื่อดำรงชีวิตรอด นะครับผมเฮ้ยแม่ง40 20 นาทีแล้วเหรอโอ้ต่อฟักผมว่า part หน้านี้อาจจะเป็นสุดท้ายแล้วล่ะ นะเดี๋ยวรอ quest ใหม่ขึ้นมาก่อน part ที่แล้วได้เกือบ30 นาทีแหละโคตรนาน นี่อะไรมันเยอะแยะวะน่ะ
An evacuation.
Sure is, Hicks. Just don't know it'll be us they're evacuating.
อุ้ยอะไรอ่ะ นั่นพวกเราปะ นั่นน่าเป็นพวกเรานะน่าจะเป็นเลสนะครับ อาจจะนะมีสัญลักษณ์เบลแลนด์ปะแต่มันเอาอะไรไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้นั่นน่ะ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ฆ่ามันฆ่ามัน ไป มันเอาอะไรไปอ่ะ ต้องตามไปครับ ยานเยอะมากอ่ะ ตอนนี้เราต้องเป็นฝ่ายบุกแล้วครับคนอื่นบุกไม่ได้ละ แม่งยิงกันยับยิงกันยับยิงเอาเลยเอาเลยเอาดิไปสบาย เอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนดูเดือดกว่าคนอีกนะฮะเรามันดูกว่าคน ยิง ฆ่ามัน เฮ้ยเสียงอะไรเดี๋ยวก่อน เอเลี่ยนมันมีการซิกแซกหลบแบบโคตรเจ๋ง ทุกคนไปตรงกลางแล้ว วู้ฮู้ ทหารก็มีการเหนื่อยนะระวังด้วย บอกตัวเองอยู่ฮะ นี่ไงเจออีกปืนแล้ว
We'll converge on the second gun.
โอเค sniper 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 พี่แน่นพี่แน่น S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  อ๋อไม่โดนสักนัด ประคำนี่ โอ้ย <laughs> แม่งแบบหลบกันยับเลยฮะ ตอนนี้ภารกิจให้อยู่ A กันใช่ไหม เรามี bomb ไหมแถวนี้ no bomb น่าจะหยิบมานะเนี่ย ก่อนนะ ใครยิงตัว ตายแล้วครับ กำลังตุยหลังอยู่กำลังตุยหลัง โอเค มันยังอยู่ครับมันยังอยู่ เรียบร้อย ต้องจัดการนะครับ เราต้องเอามันมีไม่มีบอมอะทำไงดีอะ ต้องขึ้นไปอะ ขึ้นไปก็ได้เอ้ยแต่ตรงนู้นมันมีทางไปอะขอไปดูก่อนได้ไหม <laughs> ผม ไม่ไหววะมันต้องไปดูอะ มันนอนไม่หลับแน่ๆโอเคอู้นี่แหละเจ๋ง นี่ข้อดีครับมันคือข้อดีครับ อย่างอื่นไม่มีเลยใช่ไหม เอกันบักหำเป็ดจะฆ่าแก ยิงกันแล้วครับอยู่ข้างบนครับ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ อุ้ย เอาไงดีอะมันขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวเทส ไอโย
We're gonna need some heavy ordnance to take that gun down.
อุ้ยอุ้ย
Let's go over there!
โอ้โหมันยิงกระจายเลย มันขึ้นไม่ได้ครับเราต้องขึ้นไปทางอื่น ปีนเลยเหมือนเอเลี่ยนนะปีนหลบไปหลบคนขวางทางอยู่นั่นแหละบักขำเนี่ย กระสุนเราเยอะมาก ก่อนเราก็เยอะนะฮะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ปึ๊บ อุ้ยของดีทั้งนั้น เนี่ยของเอ้ยนี่ไง เจอละเอ็งตายแน่ วันทูทรี
Good news, Raider, the second AA gun is out.
เรียบร้อ ยโอ้โห
Did you find the Queen?
We got eyes on it, but there's still a gun operational giving us hell up here.
โอเค คุยนี่นั่นไม่ใช่ น่าจะเป็นไอ้นี่ป่ะยาน
We are en route.
นะฮะ
Stay alive up there!
หรืออะไรสักอย่าง มันน่าจะเป็นเรียกแทนไอ้ queen เอเลี่ยนมันก็คือนางพญาแต่ queen ในที่นี้มันไม่รู้มันคืออะไรที่เขาเรียกกันนะฮะ
Raider, we are not in range of the last gun yet. We're moving in closer. How you doing up there?
Just peachy. Get that gun down!
โอเคโอเคโอ้ย เราต้อง move ไปที่อะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวก่อนงงเหมือนกัน ทุบทุบนี่ทุบทุบ โอ้ย ภารกิจใหม่มายัง มันยังไม่มาภารกิจใหม่อะครับ ยังมีเอกันอีกเหรอมันเยอะจังวะ โหยาวๆอะครับนี่น่าจะ save แล้วแหละตอนเนี้ย อุ้ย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 เอ้ย ไอหลายรอบแล้วเองอะหลายรอบแล้วเองอะ พี่แน่นพี่แน่น หลับสลบสลาย โอเค ยังมีอีกที่หนึ่งครับเดี๋ยวเราต้องจัดการมันก่อน เอกันอีกที่หนึ่งโอ้โหอะไรเยอะแยะวะน่ะ ไม่หยุดไม่หย่อนไม่หยุดไม่หย่อนกันจังนะเอ้า What the fuck ตัวกระจายเป็นเศษเล็กเศษน้อยเป็นสเต็กเลยทีเดียวเชียว ว้ายมืดแล้วนี่ แล้วผมต้อง <laughs> เลิกเล่นซะละมันมืดแล้ว นะ ภารกิจใหม่ขึ้นตรงนี้พอดีไม่เป็นไรนะโอเคครับเดี๋ยว ไปดู part หน้าครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็น part สุดท้ายหรือไม่ก็เป็น part รองสุดท้ายนะครับอันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะรอดหรือไม่นะฮะอันนี้มันเหมือนมันไปเอาอะไรสักอย่างนี่แหละฮะโอเค ก็คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเจอกับอะไรก็มาติดตามชมได้เลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย้